แกนหน้ายากมันกลัววี่โทรศัพท์เขาป้าพุ่นไป บ่ต้องเอาดอก ไป
โอ้ย
เออ
โอ้ย
มองมาสิแล้ว
บ่เอาอีแม่มันดอก ยาก โอ้ย จะแม่นมันเฮ็ดยากเว้ย มันเฮ็ดจั่งใดวะ เขาเฮ็ดจั่งใด หลับตาแล้วก็แล้ว หรือว่าเฮ็ดบ่อันคือบัตรประชาชนบ่ เฮ็ดจั่งใดวะ โอ้ย จะแม่นแม่นเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแท้เว้ย จักออกมาจั่งใดดอก ออกมาแนวนี้
เฮ็ดอีหยังละเอียดนี่
โอ้ย ก็เฮ็ดเอาเงินหมื่นนำเขานี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดสิได้
โอ้ย มึงเฮ็ดอีหยังแนวนั้น
จักล่ะ กูเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ได้พวกนี้
มึงอ่านบ่ออกปะนะ เขาบอกว่าเอาเข้าใกล้ๆหน้า มึงก็เข้าใกล้ๆหน้า
โอ้ย อีห่ามึง เอาจั่งซี้บ่ มันสิได้บ่ล่ะ
มึงก็เบิ่งติล่ะ
โอ้
พยักหน้า เขาพยักหน้า เขาว่าพยักคาซ่า พยักคาซ่า มึงพยักอีหยังแนวนั้น มันฮู้จะฮู้ได้บ่อีอันนี้แหม
เอาจั่งซี้บ่
เออ พยักช้าๆ
โอ้ย
มึงก็อ่านเบิ่งเลยติล่ะ เขาว่าอีหยังน่ะ มึงก็อ่านเบิ่งแน่
ตาย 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 ตาย
โอ้ย สภาพมึงบ่ผ่านจักเทื่อดอก
สิเอายากเอาซ่าแท้ ก็ล่าเงินหมื่น โอ้ย สิให้ซื่อๆก็บ่ให้ งูบ่ คนบ้านนอกมันเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดดีๆ อีหยัง มึงเฮ็ดอีหยังแนวนั้น มึงเฮ็ดอีหยัง ฮะ มึงเฮ็ดอีหยังแนวนั้น
เฮ็ดจั่งซี้ตั๋วมันบ่ได้เนาะ
โอ้ย มันบ่ได้ก็ย้อนมึงเฮ็ดหนัก มึงเฮ็ดอีหยังแนวนั้น มันบ่ฮู้ได้ดอก
ก็มันบ่ได้ มึงสิให้กูเฮ็ดจั่งใด พยักหน้า
โอ้ย หน้ามึงมันโหล
โอ้ย กูสิถ่ายจั่งใด กูสิได้เงินนำเขาบาดนี้
แม่นหยังล่ะบาด
เฮ็ดหน้างามๆ
แม่นหยัง แม่นหยังกันฮ้องอยู่ว่าซั่น
โอ้ย ป้าเจ้าล่ะ สแกน อันสแกนหน้ามันเฮ็ด แต่บ่มันเฮ็ดหยังนี่
เขาบ่ได้เซลฟี่ดอก สิไปแลบลิ้นอีหยัง
เฮ็ด
นี่ มืนตาใหญ่ๆ
ตาใหญ่ๆ
เออ พยักหน้า นั่นมันบอกว่าหันซ้ายนิดนึง
งวกซ้ายนิดนึง
งวกซ้าย
เออ โอ้ย งวกแห้งแท้
เออ เขาว่า
โอ้ย
เขาว่านิดเดียว
นิดเดียวว่ะ
เออ
โอ้ย บ่ฮู้
บ่ได้นำเขาดอก สิมาเฮ็ดยากปานนี้ โอ้ย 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 หนัก แม่มันจั่งใดนี่ เป็นตาได้เงินนำเขาบ่นี่ จักพาออกมา
มันบ่ได้เป็นนำอีหยัง บ่ได้เป็นในระบอกระบบ มันเป็นนำหน้ามึงน่ะ
เนี่ย
หน้ามึงมันบ่ผ่านมาตรฐาน
เฮ็ดยากปานนี้ กูบ่เอาหีแม่มันดอก จักพาเฮ็ดอีหยังดอก แนวนี้ จักออกมาเฮ็ดหยังดอกจั่งซี้
คันมึงสิสแกนหน้ายาก มันกลัววี่โทรศัพท์เขาป้าพุ่นไป บ่ต้องเอาดอก ไป เออ โอ้ย มองมาสิแล้ว
บ่เอาหีแม่มันดอก ยาก